แต่ไม่ใส่กินข้าวนะ
ทันไม่มีอ้าวโมเซ่แกกินแกมองมือแล้วแกกินข้าวปาก
พี่พินต้องเรียงแถวนี่ดูท่าแล้วจะได้ครบ
ใช่
ต้องจับเบอร์ไม่ดูท่าแล้วจะได้ครบ
จับให้อย่าเพิ่งจับไม่ก้อนใหญ่ก็มีก้อนใหญ่ก็มี
ไม่เอาจะเอาก้อนเล็ก เขามีพิเศษไปอยู่บ้าน
มันเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ไปไหนจะทำให้ก้อนเท่าหัวเท่าหางหรอก
ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่
มันจะเป็นอะไรไป คนยังยังไม่ได้เปลี่ยนบางคนก็ยังไม่อยากไอ้ กลัวไม่ได้อุ๊ย
ยอมยอมยอมก็ยอมเลย ก็ยอมเลย
ไม่เปลี่ยนแนวเลย
ที่
หลวงปู่จะแจกมาเลี้ยงกินกันนะคะ
โทรศัพท์ค่อยอยู่ไหนโทรศัพท์ค่อยอยู่ไหน
ไม่อยากบอก
นี่อ่ะ
เสกคาถา
แล้วเราก็
ให้หลวงปู่เสกคาถาไปเราไปเรียนกินกับเขาเสกคาถามหาเศรษฐี
เราก็จะไป
ถ้าใครยังไม่ได้ที่นี่คอยเอาเป็นก้อน
นี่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 
โอ้ยมันแคบจ่าย
หลวงปู่
ในหลวงปู่ต้องการ อันนี้ก็อันนี้แจก
หลวงปู่ไม่สั่ง
พอกันไหมโอ้ยมันเยอะจัง
แม่ไม่
รีบเอาจัง บูบูแฮมตาแฮมตา ไหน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 บู บูว่าสดไหนไหนไหนคันดูเอาเออคันดูเอาคันดูท่อ เรียกนี่หรอโกโก้แฮมตา บูแฮมตา
ไปกินบ้าง
เห็นว่าเพื่อนที่รักฉันเนี่ย จะไปบ้าน
พอหรอกเออ
อย่าไปนู่นไม่พออีกขอมารับกาแฟ
ทำไม ทำไมมันเปื้อนแบบนี้อ่ะ
ร้อน เอา
ดูดิเต็มมือเลย
โอ้เดี๋ยวเพื่อนจะเอามาให้ฉันอีกพอ ทากาบูค่ะดูดูดูเยอะละดูพี่บอลดูทำทำ
ไม่ไม่ไม่ใครพวกหนูก็ไม่ว่า
อ่า thank you
พี่น้องข้างนอกฝนตก
thank you
พาเปวันนี้มาทำบุญอยู่ที่วัดค่ะ
เทสเทสเขามีอะไรจะให้
โอ้ยอะไร
วันนี้พามาทำบุญอยู่ที่วัด
ยอสองนาเอียยอทิ้งเกือบหมดยอ
เข้ามาเข้ามา
แต่ข้างนอกฝนตกว่าพี่ตาว่าจะลงแล้วแหละมัน
ยอสิบเอีย
ไม่เราลืมเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่มาใส่
หมด ไม่ใช่หมด
วอซูฟี่นะเกิด
เราห่อเอง
เอาบุญมาฝากกันทุกคนนะคะ
พี่พีนให้หนูหนู
จะมีสองนาเอีย
หนูทำเอง
พี่ตาว่าจะลงแล้ว
จะมาถวายปู่
ทาง ทางเขาเมียเห็นเนี่ย
พี่
ไม่ใช่ว่า
ดูก็เยนนทิ้ง
พิน
ไม่ใช่ว่าเอาคืนนะแต่น้องเจี๊ยบ
กินเองโอ้โห
พี่พินอันนี้สวยไหมเนี่ย
เนี่ย
เทศเทศเนี่ย
ทำเอง
เออ
น้องกีทำสวยบอกว่าจะเหมาปลาทูแจกคนอยู่วันหลังน่ะ
อุตสานี
เหมาที่เหมาน้องหน่อยเร็วสั่งเลยเนี่ยที่พี่พี่อมรบอกอร่อยอยู่แล้วพี่อมรได้ตั้งเยอะเนาะ
เขาเมียเห็นเนี่ย
ตัวสุดท้ายเนี่ยโคตรใหญ่เลยอะ โอ้ก็เห็นแบบพี่ว่าก็มันด้วยนะมันดูมัน
ตัวเบลเลอร์เลย
เขาเถียงอะไรกันไม่รู้เขาจะแบ่งสมบัติกันแล้วค่ะกลุ่มนี้ค่ะทุกคนเด็กวัดจะแบ่ง
ไม่
พอเดียวพอแล้ว
เออเดี๋ยววันหลังเอาไปสู่ครัวกินนะ
เอาไปสู่ผัวกินเอาซ่อนไว้แล้ว
ฮะ
เอาซ่อนไม่ได้ไปให้ผัวกิน
ใหญ่เนาะ
พี่ทอดไอ้ยายแปงทอดปลาให้พี่ทั้งสามกล่องปลาโลมานั่นนะเอาเอาเขาเก็บไว้พรุ่งนี้มั้ง พี่ซื้อปลาพี่จะทำปลาส้มให้กิน
อ๋อ
ตัวเท่าแขนเลย
วันนี้วันเกิดยายยุพินพาเปีย วันเกิดยายยุพินวันนี้มองกันสิ
หนูแยกซื้อเหรอ
พาเปียนอร์เวย์วันเกิดยายยุพินวันนี้ก็จะลงแล้วแหละสวัสดีนายยายยุพินวันเกิดขอให้มีความสุขนะคะคุณยายยุพิน